นี่ท่านรู้ไหมว่ารายได้จากการขายวัตถุมงคลเนี่ย มันมากกว่าศาลาที่ท่านจะสร้างกี่เท่า ถ้าท่านไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริงๆ ผมขอความร่วมมือท่านนะ เล่าเรื่องต่างๆให้ทางตำรวจได้ฟัง เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
อาตมาก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเรื่องพวกนี้นักหรอกนะ แต่อาตมาเชื่อว่า ทุกคนไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี
โหท่าน นี่ผมพูดไปอย่างเยอะนี่ท่านไม่เชื่อเลยอะ ว่าไอ้สามคนนี้มันชั่ว มันหลอกใช้ท่านมาโดยตลอดอะ
3 คนเลยเหรอ
ตำรวจเขาบอกว่า พวกโยม ใช้วัดเป็นที่หาเงิน และขายยาเสพติดในวัด แล้วสร้างเรื่องทั้งหมดขึ้นมา เพื่อหลอกลวงผู้อื่น มันไม่จริงใช่ไหม หรือโยมเอง ก็ถูกพวกเขาหลอกใช้มาเหมือนกัน แล้วโยมที่เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ อนาคตยังอีกไกล จะทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร งั้นโยมก็คงหลอกใช้อาตมาด้วยสินะ
ขอโทษค่ะ
ในมารศาสนา ของศาสนาแดง
ก็เรื่องปกติปะ ถ้าเรื่องนี้ผิดกฎหมายจริงอะจับไหวเหรอ
ก็ถ้าผลประโยชน์มันเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์มันก็ไม่มีปัญหา แต่นี่มันไม่ใช่ไง ผลประโยชน์มันเข้าที่พวกมึงอย่างเดียว
บอกไปแล้วว่ามาทำจิตอาสาเฉยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับบัญชีวัด
ชื่อมันเป็นบัญชีวัด อันนี้ใช่ แต่มึงไม่แปลกใจหน่อยเหรอ ว่าทำไมรายได้ของวัดมันกระจัดกระจายไปหลายบัญชีจังฮะ ทั้งที่เจ้าอาวาสนอนป่วยอาพาธอยู่อะลุกยังไม่ขึ้นเลย ไอ้ธุรกรรมซับซ้อนซับซ้อนแบบนี้นะ ท่านทำไม่ไหวหรอก มันเป็นพวกเด็กรุ่นใหม่ เก่งๆฉลาด เฮีย
ถ้าเทียบว่าวัดเป็นบริษัท โยมแต่งเขาทำให้วัดของเราเสียหาย ก็สมควรโดนไล่ออก
นี่มัน ไม่ใช่ไล่ออกอะมันคือฆ่าคนน่ะ แล้วที่หลวงพ่อติ้วเป็นแบบนี้ก็
หลวงพ่อท่านสุขภาพไม่แข็งแรงมานานแล้ว อายุเยอะ โรคก็เยอะ ท่านเองก็ช่วยอะไรวัดไม่ได้มาก อยู่ไปก็ไม่ได้ช่วยพัฒนาให้วัดเราดีขึ้นเลย โยมลองคิดดูดีๆนะ เพื่อนของโยมถูกจับ ส่วนโยม ที่เป็นไวยาวัจกรของวัด ก็กำลังหลบหนี จากหลักฐานทั้งหมดเนี่ย โยมจะหาทางหนียังไงเหรอ
ไอ้ตำแหน่งไวยานี่มันตำแหน่งแบบ ดูแลเงินของวัดปะวะ ใช่ปะ นี่มันหลักฐานชั้นดีเลยนะเว้ย ข้อหายักยอกทรัพย์ นี่ยังไม่รวมพรบยาเสพติดนะ อันนั้นหนักเลย เฮ้ย แม่มึงรู้ปะวะว่ามึงทำเหี้ยๆแบบนี้กับวัดอ่ะ มึงเห็นหน้าแม่มึงป่ะ ตอนที่กูเข้าไปจับอ่ะฮะหน้าแม่มึงช็อกอ่ะโคตรน่าสงสารเลย สัตว์เฮ้ย มึงรอทนายมึงไปแล้วกันนะ กูอยากรู้เหมือนกัน ว่าทนายจะช่วยลดโทษให้มึงเหลือกี่ปี
ท่าน มึงยกคดีนี้ไปก่อน
ตอนนี้ทั้งพยานและหลักฐานของผมพร้อมหมดแล้ว ผมกำลังจะลากคอพวกมันเข้าคุก
เงียบเลยไอ้ห่า มึงก็รู้ ว่าเบื้องบนเนี่ยจับตาดูอยู่ แล้วมึงก็ทำงานช่วย เดี๋ยววิ่งกันหามันคราวที่แล้วอ่ะ มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ ว่ามึงใช้วิธีไหนสืบพยาน เขาร้องเรียนมานะเว้ย ในเนี้ย ไม่ใช่มีแต่คนของมึงนะ
พี่เป็นคนเบรกมา
การที่กูสนิทกับมึงเนี่ย ไม่ได้แปลว่า มึงจะเสือกกูได้ทุกเรื่อง
พระรอนเขาบอกรักกู นี่มึงรู้อยู่แล้วเหรอ นี่ก็อยู่ในแผนของมึงด้วยใช่ปะ
กูคิดว่ามึงรู้อยู่แล้ว
มึงคิดว่ากูจะอ่อยพาของมึงบ้าเปล่า
เดีย
คนที่ช่วยพวกคุณออกมาเขาอยากจะชวนคุณไปกินข้าว หรือว่าคุณอยากจะกลับเข้าไปอีกรอบ เชิญ
เค้กที่ต้องแบ่งเนี่ย มันก็จะก้อนใหญ่ตามไปด้วย เพราะคราวนี้ พวกโยมจะต้องเข้าไปบริหาร วัดประจำจังหวัด ความเสี่ยงต่างๆก็จะน้อยลง อาตมามีแบ็คดี ถ้าโยมไม่ให้ความร่วมมือ อาตมาว่าติดคุกยาว ยังอายุน้อยกันอยู่เลย อาตมาเสียดายแย่เลย
แล้วทำไมต้องเป็นพวกเราอะ
เพราะพวกโยมอะ เก่งเรื่องพวกนี้กันจะตาย
ยังไงดีคะ จะว่าพี่เอ๋ก็ไม่มีช้อยส์ให้เลือกนะคะ พี่เอ๋ว่ามันก็เป็นข้อเสนอที่ดีนะ น้องๆก็ไม่ได้ต้องลำบากทำอะไรมาก ก็ทำเหมือนที่เคยทำ แต่ถ้ามีปัญหาก็มาคุยกัน แต่ถ้าไม่ทำ ยังไงดี